โอ้ เมื่อกี้หลุดไปได้ไงนี่ มันจะมี <coughs> อันเล็กๆบางอันมันก็ ตายไปตั้งนานแล้วแต่มันค้างอยู่ เนี่ยแห้ง มันแห้ง มันแห้งทำให้มัน ติดอันอื่นด้วย เราก็ต้องเอากิ่งนั้นออกกิ่งนี้ เนี่ย มีกิ่ง กิ่ง เลือดยังออกอยู่เลย เดี๋ยวก็เอาตัดอีกหน่อยนึงนะ แล้วเดี๋ยวค่อย มาดูกันใหม่